ให้เสียงภาษาไทยโดย Cystophora
ช่วยตอบให้ตรงคำถามด้วย บอกจำนวนเงินหรือสิ่งที่ต้องการมาซะ
เอ๊ะ ผมเองก็มีสิ่งที่อยากได้อยู่หรอก แต่ก็ไม่ได้คาดหวังจากคุณสักเท่าไหร่
หากไม่ได้หมายถึงการสร้างปาฏิหาริย์แล้วแล้วก็ ออกจะเป็นคำพูดที่ดูถูกอำนาจเงินเหลือเกินนะ เซอร์ยูเอล
ถ้าอย่างนั้นชีวิตของคุณ ควรมีราคาเท่าไหร่ ทุกชีวิตมีมูลค่าที่วัดได้ก็ต่อเมื่อเป็นก้อนเนื้อไร้วิญญาณเท่านั้นแหละแต่ว่านะจะค้าทาสค้าอวัยวะหรือจะให้เป็นนักสู้มันก็ได้ไม่กี่ตังค์เองอะ
เดี๋ยวดิคิดไปถึงไหนกันวะเนี่ยไม่ได้จะให้แกไปทำงานแบบนั้นสักหน่อย
อ้าวคุณไม่ได้ทำงานผิดกฎหมายหรอกหรอ
ไม่โว้ย แล้วแกเองล่ะไม่ห่วงตัวเองเลยหรือไง
อัศวินอย่างผมก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในอาชีพได้อยู่แล้วสิครับ
ไม่ได้ ต่อให้ไม่ใช่เด็กดื้ออย่างแก ก็ไม่มีใครต้องเสียสละทั้งนั้นแหละ
มนุษย์น่ะใช้เวลาเติบโตยาวนานนับสิบปีแต่กลับอ่อนแอและเปราะบางอย่างน่าสมเพช ราวกับคงอยู่เพียงเพื่อรอเวลาที่ตน ร่วงโรยในเสี้ยวพริบตา เพราะงั้นผมถึงได้อยากจะรู้ ว่าคุณจะยอมจ่ายเพื่อซื้อชีวิตตัวเองเท่าไหร่
จะให้ฉันประเมินมูลค่าตัวเองอย่างนั้นเหรอ
ครับ แต่ก็อย่างที่บอกไป ผมไม่ได้คาดหวังอะไรจากคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าไม่มีปัญญาจ่ายหรือเสียดายเงินก็ไม่ต้องหรอกครับ คุณเลเวียส
ไอเด็กเวรนี่